งานโหดหินที่สุดในประวัติศาสตร์ของการสร้างทางรถไฟจึงเริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช 2450 บริเวณดอยขุนตานถือเป็นถิ่นทุรกันดาร ภูมิประเทศเป็นป่าทึบและเขาสูง การก่อสร้างต้องใช้ความภาคเพียรอุตสาหะและต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดจนสิงสาราสัตว์ที่ดุร้าย จึงเปิดเดินรถไฟสายเหนือตลอดถึงเชียงใหม่อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2464 ใช้เวลาทั้งสิ้น 14 ปี ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เป็นเส้นทางรถไฟที่ใช้เวลาก่อสร้างถึง 3 รัชกาลครับ พบกับเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืมบายลุงตุ้ม EP ที่ 14 สำหรับ EP นี้ขอนำเสนอท่านในเรื่อง กว่าจะพิชิตอุโมงค์ขุนตาน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันเลยครับ ผู้ที่เคยเดินทางโดยรถไฟไปยังจังหวัดเชียงใหม่คงจะรู้กันดีว่า ทางรถไฟสายนี้จะต้องลอดผ่านอุโมงค์ขุนตาน ซึ่งเจาะลอดไปใต้ภูเขาระหว่างจังหวัดลำปางไปยังจังหวัดลำพูน มีความยาวถึง 1,352.10 เมตร ถือว่าเป็นอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดของประเทศไทย จากจำนวนอุโมงค์รถไฟของไทยที่มีอยู่ 7 อุโมงค์ด้วยกัน แต่อุโมงค์ขุนตานกำลังจะเสียแชมป์ไปแล้ว เนื่องจากการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ประสบความสำเร็จในการขุดเจาะอุโมงค์รถไฟทางคู่ สายยาวที่สุดในประเทศไทย ระยะทาง 5.2 กิโลเมตร บริเวณบ้านหินลับ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในโครงการรถไฟทางคู่สายตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระที่จะเปิดใช้ในเร็วๆนี้ การขุดเจาะอุโมงค์ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์รถไฟหรือรถไฟฟ้าใต้ดินในปัจจุบัน ไม่ใช่เรื่องยากและสามารถทำได้ในระยะเวลาอันสั้น เพราะมีเทคโนโลยีขุดเจาะด้วยเครื่องจักรกลที่ทันสมัย แต่หากเราหวนระลึกกลับไปถึงการขุดเจาะอุโมงค์ขุนตาน ซึ่งกระทำกันโดยใช้แรงงานคนเมื่อกว่า 100 ปีที่แล้ว ท่ามกลางป่าทึบและเขาสูงของดอยขุนตาน ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ ก่อนที่อุโมงค์ใหม่จะเปิดใช้อย่างเป็นทางการ เรามาย้อนดูความเป็นมาของอดีตแชมป์คืออุโมงค์ขุนตานกันครับ ปีพุทธศักราช 2448 รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ประเทศสยามได้วางรางเพื่อเปิดการเดินรถไฟสายเหนือจากกรุงเทพ โดยมีจุดหมายปลายทางของรถไฟสายเหนืออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ในสมัยนั้น ประเทศสยามมีความเชื่อมั่นในวิศวกรรมของประเทศเยอรมนี และประเทศเยอรมนีก็ไม่มีนโยบายแสวงหาดินแดนอาณานิคม ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นอังกฤษและฝรั่งเศส รัฐบาลสยามจึงได้ว่าจ้างชาวเยอรมันทั้งวิศวกรและช่างเทคนิคต่างๆ ราว 250 คนมาสังกัดกรมรถไฟหลวง ซึ่งมีพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินเป็นผู้บัญชาการ และมีหัวหน้าวิศวกรชาวเยอรมัน ชื่อมิสเตอร์เอมิลไอเซนโฮเฟอร์ เป็นผู้ควบคุมการก่อสร้าง การสร้างทางรถไฟสายเหนือได้ดำเนินมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาหยุดชะงักลงที่ดอยขุนตาน ซึ่งอยู่ระหว่างจังหวัดลำปางและจังหวัดลำพูน ซึ่งตั้งตระหง่านขวางอยู่เบื้องหน้า รายล้อมไปด้วยหุบเหวลึก และป่าทึบปกคลุมไปหมด ถือเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงสำหรับวิศวกรและทีมงานในยุคนั้น มิสเตอร์โฮเฟอร์หัวหน้าทีมวิศวกร พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วเห็นว่าไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่น จึงวางแผนที่จะขุดเจาะอุโมงค์ทะลุทะลวงผ่านขุนเขาที่อยู่เบื้องหน้า งานโหดหินที่สุดในประวัติศาสตร์ของการสร้างทางรถไฟจึงเริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช 2450 โดยวางแผนทำการเจาะภูเขาจากปากทางทั้งสองฝั่งให้ทะลุมาบรรจบกันตรงกลาง ซึ่งต้องใช้การคำนวณที่แม่นยำ และเป็นการท้าทายอย่างมากสำหรับทีมวิศวกรและสยามประเทศในเวลานั้น ในยุคนั้น บริเวณดอยขุนตานถือเป็นถิ่นทุรกันดาร ภูมิประเทศเป็นป่าทึบและเขาสูง การก่อสร้างต้องใช้ความภาคเพียรอุตสาหะ และต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดจนสิงสาราสัตว์ที่ดุร้าย การขนส่งเครื่องมือและสัมภาระจะต้องใช้ช้าง ม้า และเกวียนบรรทุกไป เมื่อถึงจุดที่เป็นเขาสูงชัน ก็ต้องใช้วิธีชักรอกขึ้นลงอย่างทุลักทุเล แต่ถึงแม้จะยากลำบากเพียงใดก็ต้องเดินหน้า เพราะหากไม่มีเส้นทางรถไฟแล้ว การเดินทางจากกรุงเทพไปยังเชียงใหม่ ต้องร่องเรือไปตามลำน้ำแม่ปิง กินเวลายาวนานเป็นเดือนๆ การขุดเจาะอุโมงค์ใช้แรงงานจากคนล้วนๆ โดยเจาะรูเล็กๆด้วยสว่าน หรือใช้แรงคนตอกสกัดให้เป็นรู แล้วนำดินระเบิดไดนาไมต์ฝังเข้าไปในรูเพื่อระเบิดหินออก ถ้าหินก้อนใหญ่มากไม่สะดวกในการระเบิดให้แตกเป็นก้อนเล็กๆ ก็ใช้วิธีสุมไฟให้หินร้อนจัด แล้วราดด้วยน้ำเย็นลงไปเพื่อให้หินแตกออก ส่วนการขนดินและหินออกจากอุโมงค์ก็ใช้คนงานขนออกมา การขุดเจาะเริ่มจากปลายอุโมงค์ทั้งสองข้าง เข้ามาบรรจบกันตรงกลาง ใช้เวลาทั้งสิ้น 8 ปีอุโมงค์จึงทะลุถึงกัน และใช้เวลาอีก 3 ปีเพื่อผูกเหล็ก เทคอนกรีต และทำผนังหลังคาเพื่อความแข็งแรง ป้องกันน้ำรั่วซึมจนอุโมงค์แล้วเสร็จ แต่ก็มีอุปสรรคการวางรางรถไฟจากลำปางไปยังปากอุโมงค์ เนื่องจากทางต้องผ่านเหวลึกถึง 3 แห่งไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ จึงต้องสร้างสะพานทอดข้ามเหว ระยะทาง 8 กิโลเมตรไปยังปากอุโมงค์ เบื้องหลังความสำเร็จของการขุดเจาะอุโมงค์ขุนตานนั้น นอกเหนือจากวิศวกรชาวเยอรมัน ยังมีแรงงานชาวจีน ชาวอีสานและไทยใหญ่ แบ่งหน้าที่การทำงาน แรงงานพวกหนึ่ง เป็นพวกเร่ร่อนไม่มีทางเลือกในชีวิตและยังติดฝิ่นอีกด้วย การมาสร้างอุโมงค์เปิดโอกาสสูบฝิ่นได้ไม่ผิดกฎหมาย จึงทำให้เป็นที่ชื่นชอบ มีแรงงานทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมง โดยแบ่งเป็นผลัด แต่ละผลัดมีคนงานประมาณ 120 คน ในบันทึกของเอมิล ไอเซนโฮเฟอร์ วิศวกรใหญ่ ระบุว่าการสร้างทางรถไฟช่วงนี้ใช้คนงานจีนทำงานเกี่ยวกับดิน ส่วนการขุดเจาะอุโมงค์ใช้คนงานทางภาคอีสาน เนื่องจากคนงานจีนไม่ยอมเข้าไปทำงานในอุโมงค์ เพราะมีความเชื่อว่าในอุโมงค์มีภูตผีปีศาจสิงอยู่ จึงเกิดความหวาดกลัว ส่วนคนงานผูกเหล็กทำผนังเป็นชาวไทยใหญ่ การเข้าไปทำงานกลางป่าทึบทำให้คนงานต้องพบกับอุปสรรคและภัยอันตรายมากมาย ทั้งโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะโรคมาลาเรียที่ฆ่าชีวิตคนงานอยู่เป็นระยะระยะ อีกทั้งโรคปอดที่เกิดจากการสูดควันพิษจากการระเบิดหิน และฝุ่นหินเข้าไปขณะทำงาน ในขณะที่เวลากลางคืนก็มักจะมีเสือมาคาบเอาคนงาน รวมทั้งม้าที่นำมาใช้เป็นแรงงานไปกินเป็นอาหาร จึงต้องทำห้างบนต้นไม้ผลัดเปลี่ยนการรักษาความปลอดภัยในยามค่ำคืน การขุดเจาะดำเนินการไปได้ 4 ปี ก็เกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 เยอรมนีเป็นประเทศหลักในการเข้าทำสงคราม ขณะที่สยามวางตัวเป็นกลางได้ไม่นาน รัฐบาลสยามภายใต้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ประกาศสงครามต่อเยอรมนี เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2460 จึงทำให้การขุดเจาะหยุดชะงักลง วิศวกรและนายช่างชาวเยอรมันตกเป็นเชลยศึก และถูกนำมากักตัวไว้ที่พระนครเป็นเวลา 6 เดือน จากนั้นถูกส่งต่อไปยังประเทศอินเดียอีก 2 ปี จึงถูกส่งกลับเยอรมนีในพุทธศักราช 2463 มิสเตอร์โฮเฟอร์เดินทางกลับมาเมืองไทยอีกครั้ง ในปีพุทธศักราช 2472 ด้วยความรู้สึกรักและผูกพันอย่างสุดซึ้งกับอดีต ที่ได้เป็นผู้มีส่วนร่วมสร้างอุโมงค์ขุนตานแห่งนี้ จนกระทั่งถึงแก่กรรมที่ประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2505 การรถไฟแห่งประเทศไทยได้บรรจุอัฐิของมิสเตอร์โฮเฟอร์ไว้ที่หน้าผาถ้ำขุนตานเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ผู้เดินทางผ่านอุโมงค์รถไฟแห่งนี้ได้ระลึกถึงเกียรติคุณของท่านไปตราบนานเท่านาน หลังจากอุโมงค์ขุนตานสำเร็จมีการวางรางเรียบร้อย จึงเปิดเดินรถไฟสายเหนือตลอดถึงเชียงใหม่อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2464 ใช้เวลาทั้งสิ้น 14 ปี ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เป็นเส้นทางรถไฟที่ใช้เวลาก่อสร้างถึง 3 รัชกาลด้วยกัน จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืมบายลุงตุ้ม EP ที่ 14 ในเรื่องกว่าจะพิชิตอุโมงค์ขุนตาน หากท่านชอบเนื้อหาของเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืม รบกวนช่วยกดติดตามและกดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อไป สวัสดีครับ